สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า อดีตคณบดี นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ล่ารายชื่อ เอาผิด 235 สว ข้อหาหนัก ไม่โหวตพิธาตามฉันทามติ ล้มล้างการปกครอง นายพนัส ทัศนียานนท์ อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ให้สัมภาษณ์มติชนว่า ขณะนี้ตนอยู่ระหว่างการรวบรวมรายชื่อ นักวิชาการเพื่อยื่นหนังสือถึงอัยการสูงสุด ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สั่งการให้สมาชิกวุฒิสภาเลิกการใช้สิทธิ ลงมติอันเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พร้อมกันนั้นจะแนบ 1 บันทึกข้อตกลงความเข้าใจ MOU ของ 8 พรรคการเมือง และ 2 รายชื่อสมาชิกวุฒิสภาที่ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการทั้งนี้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้วยปรากฏว่าจากการที่รัฐสภาได้มีการประชุมเมื่อ 13 กรกฎาคม 2566 เพื่อลงมติให้ความเห็นชอบผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้เข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้มีสมาชิกวุฒิสภาจำนวนหนึ่ง ใช้สิทธิออกเสียงลงมติเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งเป็นข้อห้ามตามบทบัญญัติมาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 วงเล็บรัฐธรรมนูญโดยมีข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริงและเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. มาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 บัญญัติไว้ว่า บุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ ผู้ใดทราบว่ามีการกระทำตามวรรคหนึ่งย่อมมีสิทธิร้องต่ออัยการสูงสุดเพื่อร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวได้ ในกรณีที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่รับดำเนินการตามที่ร้องขอหรือไม่ดำเนินการภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับคำร้องขอผู้ร้องจะขอยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ การดำเนินการตามมาตรานี้ไม่กระทบต่อการดำเนินคดีอาญาต่อผู้กระทำตามวรรคหนึ่ง ความคืบหน้าศาลรัฐธรรมนูญนัด 3 สิงหาคมถกรับคำร้องหรือไม่ มติรัฐสภาห้ามเสนอชื่อพิธาโหวตซ้ำส่อขัดรัฐธรรมนูญ แหล่งข่าวจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยว่าในวันที่ 3 สิงหาคม 2566 เวลา 9:30 น.คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้นัดประชุมเพื่อพิจารณาว่า จะรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินไว้วินิจฉัยหรือไม่ ภายหลังขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 กรณีรัฐสภามีมติไม่เห็นชอบกับการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล เป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่โดยสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องทางธุรการเรียบร้อยแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในเบื้องต้นจะออกได้3แนวทางคือ 1. ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้อง 2. ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องแต่ไม่มีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีและ 3. ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องและมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีไว้ก่อน ทั้งนี้เมื่อ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเห็นว่าการดำเนินการให้ความเห็นชอบรายชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการกระทำตามขั้นตอนรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ไม่ใช่การเสนอญัตติตามข้อ 41 เพราะการเสนอรายชื่อบุคคลได้รับการให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีกำหนดไว้เฉพาะตามรัฐธรรมนูญและในข้อบังคับเป็นคนละหมวดกันดังนั้นการดำเนินการของรัฐสภาในวันที่ 19 กรกฎาคมมีการกระทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 88 มาตรา 159 และมาตรา 172 และก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยหากปล่อยให้คัดเลือกเห็นชอบ บุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปอาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงยากต่อการเยียวยาจึงมีมติขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีกำหนดมาตรการวิธีการชั่วคราวโดยขอให้สั่งชะลอการให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีออกไปก่อน ความคืบหน้าบวรศักดิ์ยันผู้ตรวจการทำถูกแล้วส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความมติสภาชี้รัฐสภาเป็นอธิปัตย์ไม่ได้ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ นายบวรศักดิ์อุวรรณโณ อดีตประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญอดีตเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงกรณีผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความตามมาตรา 213 โดยระบุว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญมาตรา 213 ซึ่งบัญญัติว่า บุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้มีสิทธิยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อมีคำวินิจฉัยว่าการกระทำนั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญทั้งนี้ ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพรป.ดังกล่าวบัญญัติไว้ในมาตรา 46 ว่าบุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพโดยตรงและได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายหรืออาจจะเดือดร้อนหรือเสียหายโดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้นั้นอันเนื่องจากมาจากการถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพนั้น ย่อมมีสิทธิที่ยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยคดีตามมาตรา 7 วงเล็บ 11 ได้ โดยจะต้องยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเสียก่อน ภายใน 90 วัน นับแต่วันที่รู้หรือควรจะรู้ถึงการถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพ การยื่นคำร้องตามวรรคหนึ่งต้องระบุการกระทำที่อ้างว่าเป็นการละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของตนโดยตรงให้ชัดเจนว่าเป็นการกระทำใดและละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของตนอย่างไร นอกจากนั้นขอให้ท่านที่สนใจโปรดไปดู คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 4/2563 ที่ผู้ตรวจการไม่ส่งแต่ผู้ร้องยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเองคดีนี้ศาลเห็นว่าสิทธิของผู้ร้องถูกละเมิดและปอ.กำหนดความผิดฐานทำให้แท้งลูกขัดต่อรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยที่ 7/2563 ซึ่งผู้ร้องมีบิดาเป็นคนเนเธอร์แลนด์มารดาเป็นคนไทยถูกคำสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและตม.ห้ามเข้าเมืองไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินเกิน 60 วันผู้ร้องจึงมายื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญศาลรับและวินิจฉัยว่าคำสั่งดังกล่าวขัดรัฐธรรมนูญที่ห้ามเนรเทศคนไทยหรือห้ามคนไทยเข้าประเทศ การที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งศาลรัฐธรรมนูญจึงทำถูกแล้วเพราะเขาทำตามหน้าที่ส่วนที่นักการเมืองลากตั้งบางคนนั้นตีโพยตีพายก็ต้องปล่อยไปเพราะนั่นคือวิสัยเขาส่วนที่บอกว่ารัฐสภาเป็นอธิปัตย์นั้น พูดไปเพราะมัวเมาในอำนาจวงเล็บที่ไม่มีอยู่จริงรัฐสภานี้สถาปนาขึ้นโดยรัฐธรรมนูญต้องอยู่ภายใต้ธรรมนูญ ที่ให้กำเนิดตน จะไปเป็นอธิปัตย์ไปไม่ได้ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญและนิติธรรม จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เพื่อจะเรียนท่านทั้งหลายว่าถ้าผมไม่มีความรู้ผมจะไม่ใช้ ความรู้สึกพูดออกไปเพราะนอกจากผิดแล้วยังทำให้คนอื่นผิดตามไปด้วยบาปนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำความคิด ผมจึงขอให้ท่านที่ ชอบโซเชียลมีเดียเชื่อกาลามสูตรที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ดีกว่าครับอย่าไปเชื่อคนพูดโดยเฉพาะคนที่พูดแต่ความรู้สึกครับความคืบหน้าพิธาให้สัมภาษณ์ CNN ยืนยันเราชนะแน่นอนเชื่อมีโอกาสได้เป็นนายกหากได้สิทธิ์ชี้แจง พิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์กับคริสเตียนอมันปูในรายการอมันปู ของสถานีโทรทัศน์ CNN เมื่อ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยในขณะนี้ พิธีกรได้ถามถึงการที่มีคนรุ่นใหม่เริ่มออกมาชุมนุมเพื่อแสดงพลังเรียกร้องความต้องการและอยากให้มีการปฏิรูปนายพิธาบอกว่า ความต้องการของผู้ประท้วงคือประชาธิปไตยที่เมื่อผู้ชนะจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่สถานการณ์ตอนนี้ในไทยความขัดแย้งกันระหว่างฝ่ายที่ได้รับการเลือกตั้งมากับฝ่ายที่ได้รับแต่งตั้งขึ้นมาคือสสที่มาจากการเลือกตั้งกับสวที่ได้รับการแต่งตั้งมาจากรัฐบาลทหารนั่นคือพื้นฐานของการเมืองในประเทศไทยในตอนนี้ พิธีกรถามถึงกรณีที่นายพิธาถูกตัดสินว่าขาดคุณสมบัติเพราะถือหุ้นสื่อซึ่งนายพิธากล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเพียงความพยายามที่จะทำให้เขาไม่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทั้งที่ความจริงแล้ว เขาได้หุ้นดังกล่าวมาจากพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วและสื่อดังกล่าวก็ถูกปิดตัวลงไปแล้ว17ปีโดยเขาเองก็ไม่ได้รับประโยชน์ทางการเมืองจากการถือหุ้นดังกล่าวแต่อย่างใด พิธีกรถามว่าหลังจากถูกคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสแล้วต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนายพิธากล่าวว่าการขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของเขายังมีความเป็นไปได้หากเขาได้รับสิทธิ์ในการชี้แจงข้อกล่าวหาต่างๆเมื่อพิธีกรถามว่าเสียใจหรือไม่กับการเสนอนโยบายการแก้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่ได้กลายเป็นเป้าหมายของการถูกโจมตีในตอนนี้ซึ่งนายพิธายืนยันว่าไม่ได้เสียใจและกล่าวว่าเป้าหมายของคนไทยคือการยังธำรงไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเพียงแต่เป้าหมายดังกล่าวของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป บางคนก็อาจจะต่อต้านนโยบายการแก้มาตรา 112 เพราะมองว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่ต้องการวิพากษ์วิจารณ์แต่เขามองว่า ควรจะเป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ไม่อนุญาตให้ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงสู่การเมืองและใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองผ่านมาตรา 112 นายพิธายังกล่าวต่ออีกว่าสิ่งที่เราพยายามทำคือการธำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญและทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมืองเหมือนกับประเทศอื่นๆทั่วโลกที่ปกครองด้วยระบบเดียวกัน แต่ที่ผ่านมากลับมีการนำมาใช้เป็นอาวุธทางการเมืองซึ่งไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกหากย้อนกลับการเมืองไทยดูทุกๆ10ปีก็จะเห็นกรณีที่สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองมาโดยตลอด